อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมโตมอน
ทำไมอ่ะ
ลืมลืมว่าต้องพูด
โอเค
อ่าครับ
อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโตมร ศุขปรีชาครับ
ทีปกรวุฒิพิทยามงคลครับ
สราวุธ เฮ้งสวัสดิ์ครับ นี่คือรายการ
ครับ
ยี่สิบ
สามสิบครับ
นั่งตรงนี้ก็ยังสี่สิบนะครับ
อ่า
ใช่แต่ว่าวันนี้เรามีเรื่องที่จะมาบอกให้ทุกคน
ได้ทราบ
ข่าวดีครับข่าวดี
อ่าได้ทราบกันครับอืม
ครับผม รายการที่มีผู้ชมชาวไทยติดตามอยู่เรือนแสน
ครับ
ทำไมครับ
<laughs> ครับ
ก็ถูกต้องนะครับ
ไม่ก็พูดเหมือนจะแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ ก็ประมาณนั้น
อ่า
อ่า แต่ว่าเป็น
รายการชื่อ
ซึ่งจริงๆเป็นรายการแรกที่ผมได้ร่วมงานกับพี่เอกับพี่หนุ่มนั่นแหละ
ครับ
คือรายการวัฒนธรรมชุบแป้งทอดกำลังจะกลับมาใช่ไหมครับ
รายการวัฒนธรรมชุบแป้งทอดคืออะไรครับ
รายการวัฒนธรรมชุบแป้งทอดคือรายการที่เอาเรื่องวัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยมาเล่าในวิธีที่เข้าใจง่ายราวกับเอาเรื่องยากๆมาชุบแป้งทอดให้กินง่ายทานง่ายและอร่อย
อืม โอ้โหเป็นชื่อที่ฉลาดมากนะครับ
ครับ
แล้ววัฒนธรรมคืออะไรครับ
ตั้งเองชมเอง
ว่าอันเนี้ยครับไม่รอด
เมื่อกี้ก็รอดแล้วนะ
ก็มันบอกว่าเป็นชื่อที่ฉลาดมาก
เอ้า ก็ก็ถูกต้องอ่ะ
มั่นใจไง
อืม มั่นใจ
โอเค มีกล้ามด้วยอ่ะ
วัฒนธรรมเนี่ย วัฒนธรรมมันคืออะไรครับ
อ่ะ
ไม่รู้ เคยพูดเรื่องวัฒนธรรมคืออะไรเป็นตั้งนานแล้วอ่ะ
อืม
ลืมไปแล้วอ่ะ
อ่ะซึ่งในซีซั่นที่แล้วเนี่ย
อืม
เมื่อสักปีสองปีก่อนไหมเราก็
สองปีครับสองปี
เราก็สำรวจวัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยไป
ใช่ ซึ่งจริง
จำนวนหนึ่ง
บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยวัฒนธรรมมันคือการรำฟ้อนหรือเปล่า
อ่า
อ่า จริงๆ อันนั้นก็ใช่ แต่ว่าวัฒนธรรมในวัฒนธรรมชุบแป้งทอดเนี่ยก็มีมากมายก่ายกองเลยนะครับ
อืม
อย่างเช่นที่เราทำกันมาแล้วเนี่ย เช่นเรื่องเครื่องแบบ
ใช่
วัฒนธรรมไทย การอ่านต่างๆนานานะครับสารพัดสิ่งเนี่ยจริงๆแล้วเป็น
อ่า หมาแมวต่างๆ
วัฒนธรรมโอ้ เพียบเลยใช่
อืม
แต่ซีซั่นนี้ครับ ทึนทึน
อ่า
ครับ
เราจะมาในเวอร์ชั่นที่เข้มข้น
ยังไงครับ อือหือ
น่าติดตามกว่าเดิม
อือหือ
ครับ
ครับ
พูดหน่อยสิครับ
ก็ให้พูดกันอยู่สอง พูดกันอยู่สองคนไม่หันมาดูกูเลย
อ่ะพี่หนุ่มครับเราจะมาพูดกันเรื่องที่เข้มข้นมากขึ้น
ครับ
อยากให้พี่หนุ่มเล่าให้ฟังสักนิดนึงครับว่าตัวอย่างของหัวข้อเรื่องที่เราพูดกันคืออะไรครับ
อย่างเช่นตอนแรกที่เราทำในซีซั่นนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อเรื่องของ การคอร์รัปชัน
อืม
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 ชื่อตอนว่าโกงไปไม่โต
ครับ
อืม
อืม ตอนที่สองเป็นตอนประชาธิปไตยครับ
ครับ
ชื่อตอนว่า
พลเมืองธิปไตย อืม
ตอนที่สาม
คือตอนแบบเรียนครับ
ชื่อตอนว่า
อืม
อะไรแบบเรียนหรือเรียนแบบอะไรประมาณนี้แหละครับ
ครับ
ตอนที่สี่คือ
ความรุนแรง
นี่จะบอกจะบอกทุกตอนเลยเหรอ
อ่า
เอาเป็นว่าซีซั่นนี้เข้มข้นมากแล้วก็ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเข้มข้นแล้วจะดูยาก
อืม
ไม่อยากดูเป็นวิชาการมากก็ไม่ใช่
คือซีซั่นนี้เรา
ไม่ใช่
ใช่
เราเราพูดเรื่องใหญ่ๆของสังคมอะครับเรื่องที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหา
อืม อืม
ใหญ่ๆในสังคมไทยแต่ว่าเราเราพูดเรื่องใหญ่แต่ด้วยวิธีพูดที่เหมือนกับพูดเรื่องเล็ก
อื
อืม
ม
อืม
เหมือนก็ไม่ให้ความสำคัญกับมันอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่
ครับ
ก็ให้ความสำคัญกับมันนั่นแหละ แต่ว่าหยิบมันมาพูดในวิธีที่เข้าใจได้ง่าย
อ่า
ครับ
เนาะ ซึ่งรายการเนี่ยจะกลับมาวันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันที่สองกันยายนนะครับ ประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆทางช่องไทย พี บี เอส
ครับ
ครับ
อืม
ก็เลยอยากให้ติดตามชมกัน
ใช่ครับ เพราะว่าเราทำออกมาดูกันเองแล้ว เราชอบมาก
ครับ
เราก็เลยอยากรู้ว่าเวลาคนอื่นดูเนี่ย เขาจะชอบไหม
อ่า สำหรับคนที่เคยดูวัฒนธรรมวัฒนธรรมชุบแป้งทอดอยู่แล้ว ก็อยากให้ชวนเพื่อนๆมาดูกันด้วย
ครับ
นะครับ เพราะว่าซีซั่นนี้เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับทุกคนอ่ะ
อืม
อืม ครับ หรือว่าถ้าคนที่ยังไม่เคยดูวัฒนธรรมชุบแป้งทอดทำไม
อืม
คนที่ยังไม่เคยดูวัฒนธรรมวัฒนธรรมชุบแป้งทอดเนี่ยก็อยากให้ลองไปชิมลองไปชิมกันได้ใน YouTube
อ่า
อ่า เราก็มีรวมไว้ในไว้ในช่อง YouTube ของเราทำในทำท่าตื่นเต้นจัง <laughs> ครับ
อ่า ครับ คุณผู้ชมอาจจะเคยมีประสบการณ์นะครับ เวลาที่ไปร้านอาหารสักร้านหนึ่ง แล้วแม่ค้าพูดไม่ค่อยเก่งครับ
ไหน อืม
เราจะพบว่าร้านอาหารนั้นทำอาหารอร่อยมากครับ
ครับ
เวลาที่ไปร้านอาหารสักร้านหนึ่ง แล้วแม่ค้าพูดไม่ค่อยเก่งครับ
ไหน อืม
เราจะพบว่าร้านอาหารนั้นทำอาหารอร่อยมากครับ
ครับ
เช่นกันนะครับ กับคนทำรายการนะครับ ถ้าเกิดว่าคนทำรายการทำรายการที่ดี มีคุณภาพและอร่อยเนี่ย คนทำเนี่ยก็จะพูดไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน นี่แหละครับ คือข้อพิสูจน์ว่ารายการของเราอร่อยแน่นอน
มีคนพูดเก่งอยู่หนึ่งคน นี่คืออะไร
กูต้องพูดไง ไม่มีใครพูด
โอเค อ่ะสรุปว่า
นะครับ ก็เรา เราโฆษณาไม่ค่อยเก่ง
ลองชิมกันดู
ลองชิมกันดู
นะครับ
วันนี้ก็
ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
แล้วมาล่ะ
ครับ แล้วติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ มันจะไม่รอด